และสำหรับไฮไลท์ดวงในเรื่องความรักในเดือนมีนาคมนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน3ราศีครับก็คือผู้ที่เกิดราศีพฤษภราศีกุมและราศีพิจิกครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับจริงๆดวงคุณเนี่ยไม่ได้ดีเฉพาะความรักเดียวนะครับยังมีเรื่องอื่นที่ดีด้วยนะครับแต่ว่าขอเริ่มต้นที่ความรักก่อนนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวความรักเนี่ยค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งใครที่เป็นความรักที่แบบเจอกันตามช่องทางออนไลน์ทั้งหลายนะครับอาจจะติดต่อกันในแชทหรืออะไรก็ตามนะครับโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่นะครับหรือว่ามีความรักครั้งใหม่นะครับก็มีเข้ามาให้รุ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่ดวงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายอย่างนะครับหรือใครที่อาจจะเหมือนกับว่าของเดิมมีอยู่แล้วนะครับก็จะมีความรักที่ลงตัวที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับจากเดิมคุณอาจจะเคยมีปัญหามีความขัดแย้งอะไรกันนะครับช่วงนี้ก็จะเหมือนมีความรักที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่าฝากนิดนึงว่าสำหรับสเปคในช่วงนี้เน้นสำหรับคนโสดเลยนะครับว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของเชื้อชาติอายุนะครับหรือเรียกว่าสังคมที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันไปนะครับส่วนข่าวดีของพฤษภนี่นะครับยังมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการเงินนะครับคุณยังเป็นราศีที่มีลุ้นด้วยนะครับทั้งเรื่องการเงินรายได้โชคลาภนะครับเงินบางอย่างที่คิดว่าเอ๊ะมันจะไม่ได้คือมันหายไปแล้วเนี่ยอาจจะได้คืนกลับมาใหม่ในช่วงนี้นะครับเรียกว่าการเงินโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับก็มีเข้ามาให้ลุ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยครับและอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีกุมนะครับชาวราศีกุมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยอาจจะต้องเตือนนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องดีเรื่องอื่นอยู่ด้วยนะครับสำหรับความรักแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่อาจจะมีปัญหากันนะครับเรียกว่าใครที่อยากรู้ว่า3วันดี4วันไข้เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยได้รู้แน่นอนนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวมันเหมือนขึ้นขึ้นลงลงนะครับบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดความเครียดในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ยนะครับต้องดูแลดีๆนะครับในเรื่องของคำพูดการสื่อสารหรือว่าบางคนนะครับอาจจะเป็นประเด็นในเชิงของระยะเวลานะครับที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับแฟนอยู่คนละที่คนละทางนะครับหรือว่าเวลาติดต่อกันน้อยลงมันก็เลยทำให้มีเรื่องราวที่เข้าใจผิดต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแต่เชื่อว่าผ่านจากช่วงเดือนนี้ไปทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าข่าวดีของราศีกุมมีเข้ามานะครับก็คือในเรื่องการเงินเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับโอกาสดวงดาวการเงินนะครับทำให้เกิดรายได้ที่ดีนะครับหรือรายได้ประจำมีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เงินก้อนนะครับในเดือนนี้มีเข้ามาให้ลุ้นด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับถ้าเคลียร์กันได้ ในเดือนนี้นะครับดวงคู่ของคุณเนี่ยอาจจะนำทั้งเรื่องเงินทองทรัพย์สินข่าวดีในเรื่องของรายได้เนี่ยมาให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและสำหรับอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกนั้นนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องงานเนี่ยโอเคเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยต้องเตือนกันหน่อยนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับพยายามอย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะโมโหใจร้อนนะครับเผลอพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับทำให้กลายเป็นปัญหานะครับหรือว่าเกิดความขัดแย้งตามมาได้นะครับช่วงนี้เนี่ยดวงดาวเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับการมีสตินะครับนับ1ถึง100นะครับไว้นะครับมันจะได้ไม่เกิดเรื่องเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับเรื่องเล็กบางทีก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าข่าวดีอย่างที่บอกคือว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะครับราศีคุณเนี่ยเป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับอยากจะเปิดร้านลงทุนทำออฟฟิศหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะเดือนมีนาคมนี้นะครับมีโอกาสที่ดีนะครับหรือบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะครับอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มีเข้ามาให้ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ